สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวอีกคันนะฮะ เป็น Toyota Veloz นะครับ เจ็ดที่นั่งนี่ คันนี้นะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบ ห้า นะครับ ตอนนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ รถคันนี้นะฮะ Toyota Veloz นะครับ เป็นรถสามแถวเข้ามาทำหุ้มเบาะ หุ้มเบาะที่เราทำแบบสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมนะครับ ของเดิมสีดำ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นสีไวน์แดงแล้วนะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวม แต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ นี่สวมไปแล้วงานเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ สวยๆสีไวน์แดงนะฮะ แต่เวลา ส่วนหน้าแล้วก็มีส่วนหลังนะครับ นี่ส่วนหลังนะครับ ข้างหลังแล้วก็มีตอนที่สามหลังสุดนี่นะครับ หลังสุดเป็นอย่างนี้ เราใช้หนังแบบนี้นะครับ หนังลามิเนต นี่คือหนังลามิเนตนะครับ ที่เราใช้คือด้านหน้าสัมผัสของเบาะเราใช้เนี่ยเป็นหนังลามิเนต คือมีฟองน้ำห้ามิล มีผ้าทีคอร์ดอยู่ด้านหลังนะฮะ หนังก็เป็นตัวหนานะครับ หนาหนึ่งมิลเต็มเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังของเราก็จะเป็นทีคอร์ดแบบนี้ ทำไมเราถึงใช้ผ้าทีคอร์ดข้างหลัง เพราะว่ารับแรงซับนะครับ เวลาคนนั่งไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยนะฮะ รับแรงซับเราเลยกล้ารับประกันปีกแตกการเย็บให้ถึงสามปี เราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บในได้ใช้ที่ใช้อยู่เนี่ยคือด้ายไนล่อนนะครับ เราตัดใหม่นะฮะ เป็นหุ้มเบาะแบบสวมเพื่อรักษาเบาะเดิม ตัดใหม่ตรงรุ่นเวลอสเลยนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูรอบคันนะครับ นี่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับ เป็นระบบสามแถวในโน่นเลยครับ ไปถึงด้านคนขับโน่น อันนี้ก็ไป ปูพื้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ งานนี่สวยเนียนนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ตัดไปตรงมุมตลอดนะฮะ ตอนหลังนี่ก็ยังใช้งานได้แยกส่วนตลอด ตอนนี้ก็สามารถพับได้นะครับ เพื่อจะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ไปจนถึงด้าน นี่ด้านคนขับนะครับ นี่นะฮะ งานเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ Toyota Veloz คันนี้มาปูพื้นด้วย ปูพื้นนี่เป็นตัวเกรด A นะครับ หนังเป็นหนังตัวหนานะครับ หนังตัวหนา เสร็จแล้วก็สามารถที่จะถอดนี่ออกมาได้นะครับต้องเส้นใยเสริม นี่ถอดให้ดูนะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ เป็นอย่างนี้ นี่เห็นนะฮะ ก็สามารถใส่กลับคืนไปได้อย่างเดิมนะ หนังของเราเนี่ยฮะที่ว่าเป็นตัวหนา เดี๋ยวผมให้ดูอย่างละเอียดนะครับ นี่คือหนังตัวหนาเป็นแบบนี้ นี่คันนี้สีดำนะ เย็บได้ตรงนี้สีแดงนะครับนะเพื่อจะให้เข้ากับบรรยากาศตรงเบาะซึ่งเป็นไวน์แดง หนังตัวหนาคือตัวนี้นะครับ คือความทนทานอยู่ตรงนี้ ข้างล่างก็กันน้ำเพราะว่ามี เอ็กซ์ พี อี มีฟองน้ำห้ามิลนะครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ พี อี ด้วยสำคัญที่สุดคือหนังตัวบนนี่ตัวหนาเกรดเดียวกับตัวทำเบาะนะครับ มาที่ร้านนี่เราจัดการให้เสร็จๆเลยพร้อมนะฮะพร้อมสับหุ้มเบาะปูพื้นนะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ สนใจมาดูกันได้หนังนี่เลือกสีเลือกอะไรได้ตามใจชอบเลยเราเป็นโรงงานเย็บนะครับอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านี่นะฮะเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานอรอรับกันได้เลยนะครับหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยนะก็ไม่ต้องรอนานนะครับหรือจะมาเลือกหน้าร้านอาจจะต้องใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงเราก็จัดการให้ท่านได้นะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือเบอร์โทร ทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ